สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช วันนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาอยู่ในหนังสือนะครับ หนังสือเรียนของนักเรียนเล่มนี้นะครับ อยู่หน้าที่ สามสิบ นักเรียนเปิดเข้ามาดูนะครับ ก็จะเจอหน้าแบบนี้เลย เรามาดูนะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือน้ำ เมื่อนักเรียนปลูกต้นไม้ก็ต้องมีการรดน้ำ น้ำนะครับก็จะเข้าไปช่วยในการงอกของเมล็ด การสร้างอาหารและลำเลียงอาหารและธาตุอาหารต่างๆนะครับ น้ำก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และก็จะมีแสง แสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ช่วยในการสร้างอาหารของพืช โดยผ่านขบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งเราจะได้เรียนเมื่ออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ธาตุอาหาร พืชนะครับจะใช้ธาตุอาหารที่อยู่ในดิน เพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างเป็นปกติ ก็จะมีแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ ก็จะช่วยให้พืชมี รากมีใบที่แข็งแรงสสวยงามมีสีเขียวน่ากินนะครับ และอากาศเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อากาศเนี่ยนะครับ พืชจะใช้ในการงอก ในการหายใจและสร้างอาหาร พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนเรานะครับ ต้องใช้อากาศในการหายใจ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะ อันนี้อยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะครับ หน้า สามสิบเก้า เนี่ย จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ คือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ให้เด็กๆนะครับ จดวัตถุประสงค์นี้ลงในเล่มของตัวเองได้เลยครับ เมื่อเราจดเสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ ผังมโนทัศน์เรื่องสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช มาดูสิครับว่าสิ่งที่จำเป็นมีอะไรบ้าง มีอยู่สี่อย่างให้เราเขียนมา อะไรบ้างล่ะ ทบทวนนะครับ ได้แก่น้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหาร นักเรียนก็เอามาเขียนได้เลย อาจจะเป็นน้ำ อากาศ แสง ธาตุอาหาร สมมติอันนี้เนี่ยเขียนว่าน้ำใช่ไหม น้ำใช้เพื่ออะไร จำได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้เปิดไปดูในหนังสือ ใช้เพื่อการงอกของเมล็ด แล้วก็เขียนเลยใช้เพื่อการงอกของเมล็ด ตรงนี้อาจจะบอกว่า ใช้ในการลำเลียงน้ำและอาหาร และอันนี้มีอะไรอีก สร้างอาหารนักเรียนก็เอามาเขียนได้เลย ตรงนี้สมมุติบางคนเขียนว่าแสง แสงใช้ทำอะไร กลับไปดู พืชใช้แสงในการสร้างอาหาร มีอย่างเดียวนักเรียนเขียนแค่ช่องเดียวพอ ที่เหลือไม่ต้องเขียนนะครับ อันอื่นก็จะ ก็จะเป็นธาตุอาหาร อากาศนักเรียนก็เขียนมาได้เลยนะครับ นะก็ขอให้นักเรียนนะครับทำงานให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูดูด้วยนะครับ วันนี้วิทยาศาสตร์ก็พอแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ